จากที่เราฟังกันนะครับว่า พี ฟาว เนี่ยครับมีประโยชน์มากมายที่ทำให้เราสามารถปลูกพืชในเมืองได้ใช่ไหมครับ ผมอยากให้อาจารย์ธรรมศักดิ์ช่วยเล่าพวกผมนิดนึงครับว่าทิศทางและแนวโน้มที่เราจะใช้ พี ฟาว ในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ได้ครับ ก็อยากจะเกริ่นให้อีกสักนิดว่า ประโยชน์ของการใช้ พี ฟาว ในเมืองนะครับ มันเราได้อะไรต่อตรงนั้น เราจะให้ ผู้ฟังหรือผู้เรียนรู้เนี่ยได้มองภาพออกว่าเออการขยายตัวของ พี ฟาว ในเมืองเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเพื่อตอบโจทย์อะไรนะครับ ใช่ไหมฮะอย่างที่เกริ่นมาก่อนนี้ว่าวันนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยนะที่ทำให้เราสามารถปลูกพืชในระบบปิดได้โดยไม่ต้องพึ่งแสงอาทิตย์ต่อไป ด้วยเหตุนี้ฮะเราสามารถปลูกพืชตรงไหนก็ได้นะครับนะครับ ที่ดินว่างเปล่าก็ได้นะครับหรือว่าภายในอาคารก็ได้นะครับใต้ถุนอาคารหรือยอดตึกตึกแถวห้องว่างที่ไม่มีการใช้งานได้ทุกที่เลยนะครับใช่ไหมครับได้ทุกที่เลยนั้น เราสามารถปลูกพืชโดยไม่คำนึงถึงฤดูกาลละจะเป็นฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวนะครับสภาพอากาศภายนอกเป็นอย่างไร
ครับ
เราก็ไม่ต้องคำนึงถึงนะครับแล้วการใช้แสงไฟเทียมจะสามารถเร่งกระบวนการเติบโตของพืชได้เร็วหมายถึงว่าเราจะปลูกพืชได้ในเวลาที่สั้นลงแล้วที่น่าจะตอบโจทย์มากที่สุดอย่างนี้คือว่า เราไม่ต้องพึ่ง สารกำจัดศัตรูพืชอีกต่อไปแล้ว นะครับเพื่อเป็นสารกำจัดแมลงสารกำจัดเชื้อราหรือกำจัดวัชพืชอะไรต่างๆเราก็ต้องพึ่งก็คือเป็น pesticide free ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นอาหารที่เป็นจาก พี ฟาว เนี่ยจะเป็นอาหารที่มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับมากกว่าการปลูก ในแปลงเปิดและในโรงเรือนด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ย มันจะสามารถตอบโจทย์ปัญหา การเกษตรของเราได้ในเรื่องของความปลอดภัยของอาหารได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผู้บริโภคที่กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยของอาหารอาจจะมีกังวลว่ามีสารเคมีบางอย่างตกค้างนะครับใน พี ฟาว เนี่ยครับก็จะตอบโจทย์ได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับใน พี ฟาว เนี่ยถ้าเราใช้ เขาเรียกเป็นห้องสะอาดหรือห้อง clean room นะครับอันนั้นเราจะควบคุมเชื้อจุลินทรีย์ในห้องด้วยนะครับดังนั้น ในผักที่ปลูกใน พี ฟาว เนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์น้อยกว่าผักที่ปลูกข้างนอกนะครับเราสามารถรับประทานได้โดยที่ไม่ต้องล้างผักเลย นะครับสามารถเก็บเกี่ยวมาแล้วก็มารับทานโดยตรงเลยได้เลยนะครับเราอาจจะพูดติดตลกว่าอาจจะต้องล้างมือก่อนไปหยิบผักเขาเพราะเขาสะอาดกว่าตัวเรานะครับอย่างเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า
โอ้
เรื่องของ การที่ ในประเทศไทยนะครับ เราย้อนกลับไปดูว่าในกรุงเทพก็ตามเช่นเป็นต้นว่าคนส่วนใหญ่ได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพมากขึ้นมากขึ้นอาศัยอยู่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็บางทีอาศัยอยู่ใน คอนโดมิเนียม นะครับซึ่งซึ่งเป็นพื้นที่จำกัดใช่ไหมครับชีวิตก็รีบเร่งนะครับก็แต่ก็ยังห่วงสุขภาพอยู่ต้องการต้องการ อาจจะ ทานอาหารที่ปลอดภัยนะครับเผื่อมีที่ว่างตรงไหนในห้องนะครับใน living room หรือในช่องไหนที่เรามีพอเป็นที่พอจะตั้ง ระบบปลูกพืชแบบปิดนี้ได้หรือ พี ฟาว ได้ซึ่งจะมีผู้ผลิตทำมาจำหน่ายเป็นตู้นะครับหรือว่าเป็นเคาน์เตอร์ที่เห็นในชั้นวางอย่างนี้นะครับนะครับหรือเป็นลักษณะอื่นๆที่สามารถจะมีขนาดประมาณสักถึงนึกถึงตู้เย็น นะหรือตู้เสื้อผ้าพอมีที่ว่างตั้งเนี่ยครับก็เชื่อว่าผู้คนที่รักสุขภาพและต้องการปลูกผักทานเองได้ก็จะมีความสนใจตรงนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยระบบปลูกผักพวกนี้จะทำให้ง่ายขึ้นโดยที่นะครับคนที่มาซื้อไม่ต้องมีความรู้เลยครับนะว่าจะต้องปลูกปลูกผักยังไงนะครับถ้าลองปลูกโดยใช้แสงอาทิตย์อยู่เราก็ต้องรู้ว่าจะเพาะเมล็ดยังไงจะย้ายปลูกอย่างไรจะต้องเมื่อไหร่จะให้น้ำให้ปุ๋ยแต่ถ้าเป็นระบบ
ครับ
พี ฟาว ที่เป็นลักษณะเป็นตู้อย่างที่วัตถุปลูกที่ว่านะครับระบบจะทำงานเองนะครับ ผู้ปลูกก็เพียงแค่ถึงเวลาก็ไปหยอดเมล็ด นะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเครื่องหรือว่าให้เครื่องทำงานนะครับเครื่องก็จะทำทุกอย่างต่อไปว่า เปิดแสงไฟให้ปิดเมื่อถึงเวลาปิดให้น้ำให้ปุ๋ยจนกระทั่งมันเติบโตนะครับแล้วก็เราผู้ปลูกก็ถึงเวลาก็ไปเก็บมารับประทานนะครับ
อย่างนี้นอกจากที่เราจะปลูกเพื่ออาบริโภคนะครับ
อืม
ถ้าสมมุติเรามีลูกเล็กๆในบ้านใช่ไหมครับ
อืม
ที่เขาเราอยู่ในคอนโด สมมุติเราอยู่ในคอนโดนะครับอาจารย์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกเราก็ไม่ค่อยจะได้ไปสัมผัสกับดินสัมผัสกับธรรมชาติ การที่เราปลูกพืชแบบนี้ อาจารย์คิดว่าจะช่วยให้เขาเข้าใจธรรมชาติในการเจริญเติบโตของพืชได้ดีขึ้นไหมครับ
อ่าโอเคก็เป็นคำคำถามที่ดีนะครับว่าคืออันนี้อาจจะเป็น แบบจำลองให้กับ เด็กหรือเยาวชนได้เรียนรู้ว่ามันพืชมันเติบโตได้อย่างไรนะครับ
ครับ
โดย ถ้ามันอยู่ในบ้านนะครับทีนี้ผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะต้องแนะนำนะครับว่าองค์ประกอบหรือปัจจัยต่างๆที่มีผลกระทบต่อการเติบโตพืชมีอะไรบ้างแต่การปลูกใน พี ฟาว เนี่ยเราควบคุมมันได้ นะครับแต่ควบคุมได้แต่ว่าพืชก็ยังต้องการองค์ประกอบเหมือนเดิมอยู่ต้องการน้ำต้องการธาตุอาหารต้องการ อุณหภูมิต้องการความชื้นสัมผัสในอากาศต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และต้องการแสงนะครับซึ่งในระบบ
ครับ
พี ฟาว เนี่ยมาเราสามารถที่จะ ตั้งตั้งได้นะครับงั้นเด็กอาจจะได้รู้ว่าถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไป พี ฟาว ทำได้นะครับเพิ่มภูมิมาหรือลดลงมาพืชมันเติบโตเปลี่ยนแปลงอย่างไรใช้แสงมากใส่แสงน้อยพืชมันเติบโตเปลี่ยนแปลงทิศทางใด หรือใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นมันโตดีขึ้นเร็วขนาดไหนนะครับอันนี้จะเป็นบทเรียนรู้ให้กับเยาวชนหรือนิสิตได้ได้ดีกว่าการฝึกข้างนอกที่เราเราควบคุมอะไรไม่ได้นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเรียกได้ว่าการปลูกพืชโดยใช้ระบบ พี ฟาว นะครับ ในคอนโด เราจะได้ประโยชน์ คร่าวๆสาม สามอย่างนะครับ ก็คือเรามีพืชที่ปลอดภัยที่สามารถเด็ดรับประทานได้เลยนะครับ อันที่สองก็คือ เราจะได้ใช้เป็นอุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านถูกไหมครับ อรรถประโยชน์ที่สอง และสุดท้ายก็คือใช้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเห็นด้วยกันยิ่งครับ
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากให้อาจารย์เปียกช่วย ฝากอะไรถึงผู้เรียนของเรานิดนึงครับ เกี่ยวกับการปลูกพืชในคอนโดโดยใช้ระบบ พี ฟาว หรือระบบเกษตรอัจฉริยะครับ
อืมครับก็พูดถึงระบบการปลูกพืชแบบ พี ฟาว นะครับมันเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรานี้เริ่มมีบริษัทที่ผลิตพวกนี้มาจำหน่ายแล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นการแล้วก็ราคาก็ มีให้เลือกหลากหลายนะครับงั้นผมคิดว่าเรื่องของการรักสุขภาพเป็น งานอดิเรกแล้วได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับขอให้พวกเราเนี่ยนะได้ ลองหาอุปกรณ์ง่ายๆนะครับมาลองใช้ปลูกดูในบ้านนะครับเพื่อได้เรื่องการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์แล้วก็ได้ผักที่ปลอดภัยในการบริโภคด้วยนะครับสบายใจว่าถ้าลูกหลานของท่านได้ปลูกผักจากระบบนี้นะครับได้ความรู้เรื่องรักธรรมชาติแล้วนะก็ยังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับก็อยากจะให้ช่วยกันหันมาสนใจนะระบบการปลูกพืชแบบนี้นะครับที่มันจะเติบโตขึ้นในประเทศของเราต่อไปนะครับ
ผมก็ต้องเป็นตัวแทนที่จะขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่มาให้ความรู้พวกผมในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ